วันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม
ตามไปที่ทุกไม่ว่าในพื้นที่
และเจ้าหน้าที่โครงการ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ บทเรียน และประสบการณ์ที่ได้จากการดำเนินโครงการ พร้อมให้เกียรติบรรยายหัวข้อ แนวทางการขับเคลื่อนโครงการธนาคารสัตว์น้ำชุมชน
ของเรา
เสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารสร้างรายได้อย่างยั่งยืน
ใช้ทรัพยากรอย่างสมดุล เรามีแหล่งน้ำตามที่ท่านผอเรียน
ด้วยพลังของการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน จากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการผลงาน โครงการธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม โดยมีนางฐิติพร หลาวประเสริฐรองอธิบดีกรมประมง
เรียน ท่านนะครับ แล้วก็เรามีนะครับในส่วนของ
นางอภิญญาเอี่ยมอำภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายวิษณุพร รัตนไตรวงศ์ ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด
สินค้าเกษตรครับหนองแดครับ
นายไพศาลสุขปุณพันธ์ประมงจังหวัดสุพรรณบุรี
ปลาเตานะครับ ตั้งอยู่บ้านนาแวหมู่สองตำบลจันลานอำเภอบ้านนา
คณะกรรมการธนาคารประจำแหล่งน้ำชุมชนเป้าหมายโครงการ
ของอำนาจเจริญครับ
และเจ้าหน้าที่กรมประมงเข้าร่วมสัมมนา ณ โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่นะครับ ถัง mobile hatchery นะครับของเราย่อมาจากทาง
พอหรือไม่ อากาศหายใจ หรือออกซิเจน
ปลาขนาดเฉลี่ยใหญ่ที่สุด